มาเดี๋ยวแม่จะพาไปชมจังหวัดกำแพงเพชรเองเหรอแม่เหรอแม่เหรอแม่
ได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง
แสงมันขึ้นจากมาข้างล่างใช่ไหม
เป็นคิดเป็น
ขึ้นมา
ประสงค์ ส่งเสริมสนับสนุน
เอา เนี่ยนะตรงก็เป็นอย่างนี้
สามารถจัดบรรยากาศ
ก็ไม่ขึ้น
สภาพการศึกษาจะตอบสนองตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ
นะครับโครงการ เพิ่มทักษะและแข่งขันทักษะทางวิชาการ ถือว่าเป็นโครงการที่ดี เป็นการต่างนักเรียนนั้นได้รับการอบรมสั่งสอนจากครูบาอาจารย์ในโรงเรียนเป็นการเรียน
สี่ สาม สอง หนึ่ง
ส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร
ท่านที่สองนะคะ นายสมเด็จเกิดอวมเมืองกำแพงเพชรค่ะ
มีความรู้คู่คุณธรรม
ในส่วนของสถานที่นะคะจัดการแข่งขันนะคะเราก็จะมีแบ่งดำเนินการจัดการแข่งขันไปจนถึงวันที่ สิบหก กันยายนนี้นะคะ
ครับสำหรับด้านหน้านิทรรศการอนุรักษ์และส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ ทางด้านของผัดไทยกระทงทองนะครับ วันนี้แล้วก็มีส่วนของ สมุนไพรนะครับ
เป็นเมี่ยงที่เป็นชาติ
ไม้กวาดที่
เรา
เพราะว่าเราต้องเข้าไปนั่นแหละ
อันนี้คือจะเป็นในเรื่องของสองกลุ่มเนาะ ก็จะมีทั้งกลุ่มไม้กวาดกลุ่มเห็ดอีกหลากหลาย
เอาเลยเอาไว้ใช้ นายกเอาไว้ใช้เวลาโรงเรียน
สดก็มีนะคะ
เริ่มต้นที่ทำ รับแขกงานหา เริ่มชอบงานตรงนี้เราก็เลยหันความเป็นชีวิตกันชอบงานชอบงานนานไหมก็ประมาณเจ็ดปีแล้วครับ